ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Review Hub แหล่งรวมข่าวสารยานยนต์ รีวิวรถใหม่ และข้อมูลเชิงลึกจากทั่วโลกก่อน เริ่มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปรถใหม่สุดร้อนแรงวันนี้เราจะพาไปพบกับ Lao Rahino SUV 2025 รถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ ที่กำลังสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการรถยนต์ในภูมิภาคเอเชียด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น แข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย LaoRahino ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ของรถ SUV ที่เกิดจากฝีมือการออกแบบของประเทศลาวอย่างแท้จริง LaoRahino 2025 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่แข็งแกร่ง และทันสมัย ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าใหญ่สไตล์สปอร์ตและไฟหน้าเลดที่ออกแบบ ให้ดูดุดัน พร้อมลุยทุกเส้นทางรูปลักษณ์โดยรวมสะท้อนถึงความมั่นใจ และพลัง พร้อมด้วยช่วงล่างที่ยกสูงให้การขับขี่มั่นคง ทั้งในเมือง และนอกเมืองตัวถังแบบอลลอยเสริมความแข็งแรงและดูหรูหราเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ดูเท่และพร้อมสำหรับการผจญภัยทุกสถานการณ์ ในส่วนของสมรรถนะ LaoRahino SUV 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบรุ่นใหม่ ที่ให้ทั้งพลัง และความประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อน4ล้ออัจฉริยะทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองได้รวดเร็วทำให้การเร่งแซงและการเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น รองรับโหมดการขับขี่ทั้ง Eco สปอร์ตและออฟโรดเพื่อให้ผู้ขับเลือกใช้ตามสภาพเส้นทางและสไตล์การขับที่ต้องการความสมดุล ระหว่างพลัง และความประหยัดถือเป็นจุดเด่น ที่ทำให้ Rahino เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างหรูหรา พร้อมฟังก์ชัน ล้ำสมัย เบาะหนังคุณภาพสูงปรับได้หลายระดับเพิ่มความสบายแม้ขับทางไกลวัสดุภายในเป็นแบบ soft touch เพิ่มความพรีเมียม พร้อมระบบไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศหรูระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay เพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อ Advanced Safety System ครบครัน เช่นระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศารองรับการขับขี่ที่ปลอดภัย และมั่นใจทุกเส้นทาง สมรรถนะในการขับขี่ถือว่ายอดเยี่ยมระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาอย่างดีเพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงในการเข้าโค้งระบบเบรกใช้ดิสเบรกแบบระบายความร้อน พร้อมระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยมให้ความเงียบแม้ใช้ความเร็วสูง LaoRahino SUV 2025 จึงเป็นรถที่ผสานความแข็งแกร่งความหรูหรา และเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว โดยรวมแล้ว LaoRahino SUV 2025 เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการรถยนต์ลาว ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการออกแบบ และวิศวกรรม ที่ไม่แพ้ใครอย่าลืมกด subscribe ช่อง Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก และพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม Auto Review Hub.